ความคืบหน้าไฟป่าบริเวณเขาชะพลูที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะฮะ แล้วก็ลามไปถึง เขาแหลมที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกซึ่งอยู่ติดกันนะฮะ ล่าสุดเนี่ยสามารถควบคุมเพลิงบริเวณเขาแหลมเนี่ยไว้ได้แล้วบางส่วน
ครับ
แต่ก็ยังมีไฟป่าอยู่เป็นจุดๆเจ้าหน้าที่ควบคุมไว้ที่บริเวณเชิงเขา แต่เนี่ยที่น่าเป็นห่วงขึ้นอีกก็แต่มีไฟป่าอีกจุดหนึ่ง ที่ยัง ไหม้อยู่เนี่ยนะฮะ อยู่ที่บริเวณเขาตะแบกซึ่งอยู่ติดกับเขาแหลม แล้วก็ได้ลุกลามขึ้นไปบนยอดเขากินพื้นที่บริเวณกว้าง เจ้าหน้าที่และทหารก็คอยสังเกตการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ท่านผู้ว่าก็ลงไปสั่งการไป เรียกเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ กันในพื้นที่นะฮะไปตั้งศูนย์กันอยู่ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาพระนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะ
ครับ ในส่วนของกรมฝนหลวงที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับวันนี้ อธิบดีกรมฝนหลวงและการบิน เกษตร นะก็คือท่าน ดูแป๊บนะครับท่านอะไรเนี่ยท่าน อธิบดี ท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมนะ
ครับ
ก็บอกว่าทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรได้สั่งการให้หน่วยงาน ไปร่วมปฏิบัติการนะ เพื่อช่วยเหลือในการ ดับไฟที่นี้ นะครับ บอกว่าใช้เครื่องบินขนาดเล็กจำนวน3ลำ ปฏิบัติการ3เที่ยวบินใช้ฝนหลวงจำนวน 2,100 กิโลกรัมในการร่วมกันปฏิบัติการนะครับ
ครับ